สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆสู่รายการ
nutnanvariety เรื่องราวดีๆที่มีแต่ความสุขค่ะ
ครับ วันนี้เรามาดูโคมไฟกันนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ของขวัญไหนอวยพรหน่อยสิ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
ครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ไปชมกันเลย
ไปเลยค่ะ
และที่ที่พี่นัทกับน้องของขวัญจะพามาเที่ยวในค่ำคืนนี้นะครับ ก็คือเทศกาลโคมไฟเฟสติวัลแสงสีเมืองปากน้ำ ปี สองพันยี่สิบสอง งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ณ มูลนิธิธรรมกตัญญู เซียนหลอไต้เทียนกง หรือศาลเจ้าห้าพระองค์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการครับ แล้วนี่ก็คือโคมไฟสามเทพเจ้าจีน ฮกลกซิ่ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นมงคลสามประการของจีนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องนี่เลยครับ เทพเจ้าไช่ซิงเอี๊ยะ และที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือโคมไฟเจ้าพ่อห้าตระกูลบรรพชน มังกรยักษ์และกิเลนคู่ครับ โคมไฟสิบสองนักกษัตริย์ก็มีนะครับ น่ารักกันไหมล่ะครับ และน้องๆต้องชอบมากเลยนะ เพราะว่ามีโคมไฟซุปเปอร์แมนและแบทแมนด้วยนะครับ และนี่ก็คือสะพานมงคล ข้ามสะพานมงคลไปนะครับ สามารถปลดทุกข์หมดเคราะห์ ขจัดสิ่งชั่วร้าย เติมความสุขให้กับครอบครัว สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการครับ สวยไหมครับกับการมาเที่ยวในค่ำคืนนี้อ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ NutNanvariety เรื่องราวดีๆที่มีแต่ความสุข ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย